ครับวันนี้ก็มีนัดคุยงานพี่เล้งครับเป็น session พิเศษก็เป็นเหมือนอีเวนท์ที่ใครอยากที่จะคุยกับพี่เล้งตัวต่อตัวก็สามารถนัดเข้าไปได้ผ่าน MPY จริงแล้ว session จะเป็นทุกๆวันพฤหัสนะครับก็จองไปก่อนที่ผมได้คิวตั้งแต่วันพฤหัสที่แล้วแต่พอพี่เล้งไม่สะดวกก็เลยเลื่อนมานะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็รอพี่เล้งสักครู่ นี่ก็พี่เล้งเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปคุยกับคุณเล้งก่อนแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตครับ
A few moments later.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ session กับคุณเล้งในวันนี้ก็ได้ประโยชน์มากนะครับผมก็ได้รับโจทย์จากคุณเล้งมาหลากหลายอย่างในเชิงของการทำทีมในเชิงของการทำธุรกิจนะครับก็น้องๆคนไหนที่มีปัญหาหรืออยากจะ consult พี่เล้งอยากจะสอบถามพี่เล้งในเชิงนโยบายของบริษัท ในเชิงของนโยบายของทีม ก็เรียนเชิญนะครับเข้าไปจองในระบบ MPY ได้นะครับกดเข้าไปในอีเวนต์แล้วก็เลือกวันพฤหัสนะครับของทุกเดือนก็จะมี calendar ให้สามารถไปจองได้ 1 คน 1 สล็อตนะครับหรือว่าถ้าเราจองได้แล้วแล้วเราอยากจะชวนเพื่อนคนไหน หรือน้องๆคนไหนหรือพี่ๆคนไหนเข้าไปร่วมจอยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าก็อยากให้เตรียม topic ที่จะคุยกับคุณเล้งให้พร้อมนั่นเอง ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับผม